เริ่มต้นสคริปต์ ไขปริศนาแพลตินัม โลหะล้ำค่าจากอวกาศ เปลี่ยนโลกอย่างไร เป้าหมายการเรียนรู้ ในบทเรียนนี้เราจะมาไขปริศนาของแพลตินัม โลหะล้ำค่าที่ไม่ได้มีดีแค่ความสวยงาม แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโลกของเราอย่างที่คุณอาจไม่เคยรู้มากกว่า เราจะไปดูกันว่าแพลตินัมมาจากไหน ทำไมถึงหายาก และถูกนำไปใช้ประโยชน์อะไรบ้าง ความเป็นมาและความสำคัญ เคยสงสัยไหมว่าทำไมเครื่องประดับบางชิ้นถึงมีราคาสูงลิ่ว นอกจากทองคำและเพชรแล้ว ยังมีโลหะอีกชนิดหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังความหรูหรา ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี นั่นคือแพลตินัม เรื่องราวของแพลตินัมเริ่มต้นขึ้นเมื่อนานมาแล้ว โลหะชนิดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบนโลกของเราโดยตรง แต่มันเดินทางมาจากอวกาศ เนื้อหาหลัก 1. จุดกำเนิดจากห้วงอวกาศ ลองจินตนาการถึงดาวเคราะห์น้อยที่พุ่งชนโลกเมื่อหลายพันล้านปีก่อน ดาวเคราะห์น้อยเหล่านั้นบรรทุกเอาแพลตินัมมาด้วย และเมื่อมันตกลงสู่พื้นโลก แพลตินัมก็ถูกฝังอยู่ใต้พื้นดิน กลายเป็นทรัพยากรที่หายากและมีค่า 2. คุณสมบัติพิเศษ แพลตินัมมีคุณสมบัติที่โดดเด่นหลายอย่าง เช่น ทนทานต่อการกัดกร่อน ไม่เป็นสนิม นำไฟฟ้าได้ดี และมีจุดหลอมเหลวสูง คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้แพลตินัมเป็นที่ต้องการในอุตสาหกรรมต่างๆ 3. การใช้งานในชีวิตประจำวัน คุณอาจคิดว่าแพลตินัมเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริงๆ แล้วมันอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด ตัวอย่างเช่น ในรถยนต์ แพลตินัมถูกใช้ในตัวเร่งปฏิกิริยา Catalytic Converter เพื่อลดมลพิษจากไอเสีย ช่วยให้รถยนต์เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น นอกจากนี้ยังใช้ในเครื่องประดับ เครื่องมือแพทย์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ 4. ตัวอย่างที่เข้าใจง่าย ลองนึกภาพว่าคุณกำลังขับรถไปทำงานทุกวัน รถของคุณมีตัวเร่งปฏิกิริยาที่มีแพลตินัมเป็นส่วนประกอบสำคัญ ช่วยลดปริมาณก๊าซพิษที่ปล่อยออกมาสู่ชั้นบรรยากาศ นั่นหมายความว่าคุณกำลังมีส่วนช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมโดยไม่รู้ตัว 5. การสกัดและแหล่งที่มา แพลตินัมส่วนใหญ่ถูกขุดพบในแอฟริกาใต้และรัสเซีย การสกัดแพลตินัมเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน และต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ทำให้แพลตินัมมีราคาสูง สรุปจุดสำคัญ แพลตินัมเป็นโลหะล้ำค่าที่มาจากอวกาศ มีคุณสมบัติพิเศษหลายอย่าง และถูกนำไปใช้ประโยชน์ในหลายๆ อุตสาหกรรม ตั้งแต่รถยนต์ไปจนถึงเครื่องมือแพทย์ แนวทางการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง 1. เลือกซื้อรถยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รถยนต์ที่มีตัวเร่งปฏิกิริยาที่มีประสิทธิภาพสูง จะช่วยลดมลพิษทางอากาศ 2. ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากร การใช้ผลิตภัณฑ์อย่างระมัดระวัง และลดการทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่จำเป็น จะช่วยลดความต้องการในการขุดแพลตตินัมและโลหะมีค่าอื่น ๆ 3. ติดตามข่าวสารเทคโนโลยี การเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ใช้แพลตตินัมจะช่วยให้เราเข้าใจถึงบทบาทของโลหะชนิดนี้ในการพัฒนาโลก แพลตตินัมไม่ใช่แค่โลหะสวยงาม แต่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนโลกของเราไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน การทำความเข้าใจเรื่องราวของแพลตตินัมจะช่วยให้เราเห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ และตระหนักถึงความสำคัญของการใช้เทคโนโลยีอย่างมีความรับผิดชอบ